สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนจ้า เฮ็ดแนวกินเช้าจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง ไปใส่ด่างมื้อนี้บ่ถือครับเบิ่งได้ได้ส่ำนี้ล่ะนี่
บัดเมื่อวานได้บรรพาคุขวมเนาะพ่อใหญ่
โอ้ย มื้อนี้เราจะได้ปานปลาสอยแล้วมัน
เอาไปปลาสอยพุ่น
สอยสดๆเลย แต่ว่าคันบ่ตายมื้อนี้แม่ ปลาบ่ตายแต่ว่ามันบ่ถือ
อือ
ผู้ใดก็คือกัน นะ มันก็บาดว่าล่ะมันก็มื้อได้น้อยได้หลาย
พ่อใหญ่ได้กางยามเว็นไว้อีกบ่คั่น
บ่บ่กลางมันบ่ถึกเลยเลยบ่กลาง
ติ เมื่อวานเป็นหูบถึกเลยกางว่าติ
แต่ปลาสอยเลยล่ะแม่น
อืม
ฟาร์มมันกลางไว้อยู่เดะล่ะ
ติ ของเลาดังห่าง
เพิ่น บ่กู้
เลาได้ปลาตะเพียนของเลาดังห่าง
ปลามันก็บ่ทันได้ขึ้นมาหลายแหม
น้ำขึ้นรึน้ำลงพ่อใหญ่มื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งคือเป็นหูบตึงก่อนเก่าซั้นเดะ
เว้าว่าน้ำนี่ ตามเบิ่งก็ว่ามันขึ้นพุ่นละ
เออ
นี่ได้หลายตัวอยู่นี่ปลาสอยนี่
อืม แต่ตัวงามๆเดะ เดี๋ยวให้พ่อปอมคั่วเกล็ดคั่วนี่แล้วก่อนแม่ทองไปเตรียมของช่วยกันก่อนจ้า
กับปลาสอยล้วนๆเลยนี่ ตัวนี้ก็ตัวปลาตัวนี้ก็ตัวใหญ่แต่ว่า ตัวนี้ต้ม
ต้ม พี่น้อง พ่อปอมมันนี่ติ สิทุบเพื่อสิฝานให้สิจั่งใดไป
ฝานตัวปลาสอยรุ่นนี้
ฝานว่าติ มีหมดแดงอยู่
เลี้ยงกันจะใส่ดอก
อยู่หั้นเดะเทิงต้นม่วงเห็นอยู่
อืม บ่หลายพอดอก ฮะ ยามถือถือคักยามบ่ถือก็ส่ำนี้ล่ะพี่น้องพอได้กิน แม่นว่า
แล้วแต่ละคาบเนาะพ่อใหญ่
อืมมันก็เป็น ช่วงมันถือมันก็ถือ มันบ่ถือก็พอส่ำนี้ล่ะนี่มีแต่ปลาสอยเด้อนี่ เขาเอิ้นปลาปลาสอย ส่วน เจียนลำปาวจังหลายครับมันเจียนใหญ่เนาะ
อืมอยู่ห้วยเราก็หลายอยู่พ่อใหญ่ช่วงว่าหั้น ถูกบักคัก
เป็นบางช่วง บ่ทันได้ใหญ่ปานใด กำลังสิเริ่มใหญ่อีกแล้ว ก้อยมันขีมผมก็น่ะฝานขีมผมเลยนี่ นะ หัวเราก็สิเอาไปต้ม หัวลูกเราก็มี
อืมพ่อใหญ่บ่เอาขี้ออกเลยติ
หัวบ่ออกแล้ว
เพิ่นหั้นว่าพ่อใหญ่คันเจ้าอั่นกินขมเจ้าคือจั่งอั่นใส่หมดแดงใส่บักส้มเพิ่นว่า <laughs> ก็ใส่หั้นบ่ใส่หลายเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ก็ใส่อยู่ดิ ใส่ก็บ่ได้ใส่หลาย ใส่ธรรมดานี่ละ
อันนี้เราสิเอาไปต้มเนาะพ่อใหญ่โอ้แมงวัน
มันก็สิต้มเด้อครับพี่น้องอันนี้เขาก็สิ
ต้ม
ฝาน ฝานก้อย
เป็นจั่งใดพ่อใหญ่หม้อต้มเรา
ท่านนี่เบิ่งอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าคิดว่ามันสุกแล้วล่ะพวกปลาขาวปลาแยงบ่โดนดอก
โอ้
คนแห้งบ่ได้ซ้ำ
ต้มใส่ใบหยังก็ใส่ใบอั่นใบกระเจี๊ยบพี่น้องกระเจี๊ยบแดง
เจียบก็เจียบ มา ปรุงกันบาดนี้เฮา
แดดออกแล้วฮะนี่ <laughs> บ่เอาอั่น เตาออกไปข้างนอกเห็นมืดฝนเพิ่นก็ว่ามันสิตก
เจ้าหา
ฮอดวันที่สิบเจ็ดเนาะพ่อใหญ่
ผู้หาปลาใส่กันเด้อครับบัดนี้ ไปบ่ทันได้ดอกเตาก็ได้อุ้มออกอุ้มเข้าอยู่
<laughs> เดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็แดด
นะ ผู้ใดก็คือกันนี่คือคือเสียดใหม่คือจังไดอยู่นี่เว้ากันอยู่ผู้ใดก็ได้
เออ มันบ่งามตาแล้วก็อยากเฮ็ดใหม่เนาะพ่อใหญ่
อุ้ย มันก็บ่ไหวแล้ว ก็ มันก็ ว่าว่าแล้วว่าฟ้าฝนเฮาสิไปห้ามบ่ให้ตกก็บ่ได้ดิ
คันนั้นเฮ็ดใหม่แล้วก็ย้านฝนตกมาอีกหั้งสิขี้ร้ายไปก่อนเก่าอีกจั่งซี้นะ
เฮาก็เฮ็ดแต่หม้องใดที่มันบ่เกิดหลายอีหลีล่ะ
โอ้พ่อใหญ่ ปากแงดบ้องแงเด้อน่ะ
นี่ล่ะ
มันโลดเป็น ฟังพยากรณ์อากาศก็ว่าสิมาอีกมาอีกอยู่จั่งซี้นะ
มาก็มาซั่นแหล้วจั่งใดดอก ก็บ่แน่ดอกมันเที่ยก็บ่มาก็ได้ดอก นะ ฝนสิตกสิลงก็แล้วแต่ละ วานนี่ก็ตกอยู่หมดมื้อโลดมื้อนี้มันบ่ตกเด้บัดนี้ รอเพิ่นวานเขานี่ตกมาใส่อีกก็ได้บ่
<laughs>
<laughs>
สิเซาตกเที่ยละสองสามมื้อคือช่วงมันหนาวนะก็ ร้อนเที่ยละมื้อสองมื้อแล้วก็หนาว เป็นจั่งใดพ่อใหญ่
แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
ค้างไว้นี่ล่ะพ่อใหญ่
พอแล้วพอแล้ว
อืมพี่น้อง ไปเฮ็ดพร้อมใส่หอมแดงนำ จั่งหอมหอมแซ่บแซ่บ
นี่ละ ตัวมันคัก อ่ะ พี่น้องมาใส่ของงอจังหน่อยอยู่เด้อ ก็สิบ่ใส่หลายดอก เพราะบักนาวหน่อยนี่มันหลาย ก็เลยบ่ใส่หลาย
มันหลายเลยบ่ใส่หลาย
อืมคันมันหน่อยใส่หลายเด้บัดนี้ นี่ ตัวผ้าขมแล้วครับพี่น้องเพราะว่าผมมึงแล้ว มันไข่ไหมตัวนี้น้อยกับไข่ มันก็เลยจำเป็นต้อง <coughs> หมกธรรมดาก็ต้องหมกซะกันนะครับนี่ปลา อืมออกรสชาติขมดีบานผมพอดีพองามนี่ละเพิ่นนี่ นั่น เอ๊ะ ลองไงมันสนุกใส่ซะบาด เนี่ยนะต้องใส่กันกันครับ อืมเข้ากันแล้วบาด ดู เอกน้ำยาวไป แก้ประหยัดไปตัว
หาแนวใบแมงวัน
โอ้ วันกับพ่อแมงวันละ วันแมงมี
บักม่วงก็คือเบิดแล้ว
มันบ่แม่นสิหมดแล้วมันหมดที่เฮ็ดนี่ละ
<laughs> อยากก็บ่ได้กินติพ่อใหญ่
มันก็ถึงเวลามันหมดติ
เออ
มันก็เข้าฤดูกาลเป็น มะขามน้อยก็ลองสิปงเด้อครับบัดนี้ เออมื้อนี้สิไป กินข้าวกินน้ำแล้วผมสิลงไปเฮ็ดนาอีกนี่บาด รอบสอง
<laughs>
เพราะว่า
เห็นเห็นแต่เพิ่นนั่นว่าหว่านเทื่อละปีละสองรอบสามรอบก็บ่แล้วว่าติ
โอ้ย บัดนี้เขาเจ้าว่าคันสิเฮ็ดใหม่ก็ ต้นทุนหลายแท้พะนะว่าใครเนี่ยโตนมีเข่าอยู่บัดนี้บ่ซั่นล่ะมึงหัวเสียบเพื่อนอันนี้ก็ได้
อืม
นี่ล่ะข้าวเหนียวเฮาเฮาต้องเฮ็ดไว้แบบนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้าคือกัน เพราะว่าคัน คันมันมันบ่แม่นว่ามันสิเกิดคักๆเด้มันนี่มันก็พวกภัยธรรมชาติมันก็มี จังซี่ล่ะฟ้าฝน ถ้าฝนบ่ตกก็แล้งแห้งก็หังยากอีกแล้วบัดนี้ก็ได้ ยากทาง รัฐบาลรัฐบาลเฮาไปละถ้าฟ้าฝนบ่ตกก็ได้เฮ็ดฝนเทียมกันเฮ็ดแล้วตกบ่เซานี่บัดนี้นายหลวงเพิ่นว่าคันได้ตกอะ มันก็เลยว่าเฮาก็รอเบิ่งเอาไปซะก่อน มันฟ้ามันฝนไปนำเฮ็ดแท้ๆละบัด โอ้ยหอมพริกแล้ว เอากินลงไปแมงวันน่ะกินบักพริกอะ เอา เออ
ลาบปลา
หวานปลาซอย ไปเอิ้นผู้หำมากินเด้อตัวหนูเอ้ย ผู้กอกไว้กินน้ำ
บ่าวโหน่เป็นบ่าวแล้วพี่น้อง เพิ่นว่าคือบ่โตโน่มาออกคลิปนะเพิ่นเป็นบ่าวแล้วเพิ่นบ่ออก
โอ้ยมันสิแต่งงานอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
พ่อใหญ่ก็เว้าบาปหลาน <laughs>
<laughs> เอาน้อยซุมื้อเขาบ่แต่งงานกันนั่นเรียกเขาเดียวเขาก็ได้กันเด้นิดหน่อยซุมื้อนี่ ก็เรียนหนังสือไปนำมือเก่าล่ะแม่นติดมีลูกมีผัวก็ได้ ได้สิจักหน่อยอยู่โอ้ยฝันไหม ใส่หมดก็ได้นี่ล่ะเนี่ย
ยังก็ยังนอนเหลือหน่อย
แดดมันก็เงา
เออแซ่บหอม หอมห่วยๆอยู่
ถ้าไปใส่ด่างคนก็ถามดีๆดอก ได้ปลาซอยบ่เนี่ยตัว มันก็ถือเป็นบางช่วงเหมือนกันดิตัวนี้ก็ได้ ยิ้มมันกัน ยิ้มเข้ามาเงี้ยละมันจังจักจางจักจิ้ม
อืมเป็นได้ไป อืม อืม แซ่บคักพี่น้องมาเด้อกินข้าวนำกันจ้า
พ่อเด้อ
พี่น้องมาเด้อกินข้าวนำพ่อปอมพี่น้องมานี่ ฝานปลาสอยพี่น้อง
มาเด้อครับทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้
ฝานปลาสอยอันนี้ต้มปลากระแยงจ้า
ต้มปลาแยงต้มปลาแยง
ต้มปลากระแยง ปลากระแยงก็บ่ได้หลายพอได้ต้ม
หน้านี่มัน คือน้ำแดงอย่างเงี้ยมันมัน มันถือคักแล้ว บัดนี้น้ำ น้ำนิ่งนี่ไป นิ่งมันก็ ถือกับบ่หลายเพราะว่าปลากับ กับบ่ควรแล่นแห้งคือเก่าแล้วครับพี่น้อง เอางั้นมันอ๋อแล่นไล่กันมาซั่น เออ เด้อครับพี่น้องนี่คือเจี๊ยต้นหมาเด้อเจี๊ยบักงามเลยบาดเนี่ย หมดจัดเลยเนี่ย ไปเห็นเชื้อจมูกเอียนอยู่ เดี๋ยวบ่หลายวะ ถึกยาคนตายหมดเลยบุ ฝันประสวยครับพี่น้อง
อืม
หยิบหอมออกก็ไปหอมหินอยู่เนาะ
โอ้เป็นได้พ่อใหญ่ขมอำลำดีป่ะ
เบิดสมุนสุคนนะครับโอ้ยผมดีเป็นหยังอะเนาะ
ใส่แก้วกัน
ก็จะนำกันเด้อครับ มันนี่เป็นลมว้อยๆอีกแล้ว ผู้ใดก็ว่าต้นลมแรงครับพี่น้องผมบ่ว่าลมแรงนี่ผมว่าลม ลมบุ่มฝนนั่นดอกแม่นของผมเลย เราเบิ่งแล้วสิงดแน่อยู่ติฝนก็ได้ แม่นตัวพอตะไปพาเฮ็ดนานี่ เขาเจ้าได้ดำเด้เขาเจ้าไป ไปว่านกาไปตั้งเดือนห้า คือเดือนพฤษภา บุญบั้งไฟนี่
ล่างออกไปไหมล่าง
เขาเจ้าได้ดำเด้
ไปไหมล่างไปไหมไปไหม
ลกกาหัวปี แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ กาอีหลีนี่ ก็คือสิดำเดือน เดือนเจ็ด ไปหาเดือนแปดของพรรษานี่แหละครับ
ตามกล้องตามกล้อง พยายามว่างลงข้างล่างเอาไว้เทิงนี้
เที่ยวใหม่นะ อืม
เอ้ย ปาด มันมันน้ำปลาหยังพ่อใหญ่นี่
นี่ก็มันคือปลาละ อืมเห็นบ่
ลมมาแล้ว
ลมดีครับบ่บาดนี่ บ่ได้ก็ว่าแตลมแรงจะไป นั่นเด้อพี่น้องผมบ่ว่าแรงเสียเด้ <coughs> ตัวลมฝนคักแล้วนี่ เป็นไปเบิดบ่เป็นตาเฮาดอก
อ้าว นกกดปูดห้องมันหมายความว่าไง สิตกนะสิแรง
โอ้ยนกกดปูดห้องไปตามเลี้ยงมันนั่นล่ะ แต่ว่ามันนี่จักเวลาเด้นกกดปูด มันสิห้องเลาะสิเที่ยง กับสิค่ำประมาณห้าถึงหกโมงนี่ล่ะ ยามมื้อเช้ามันก็รู้จักว่ามันแจ้งแล้วมันก็ห้องมันคือกันกับไก่นั่นล่ะ กับนกอิหยัง
อืม
บ้านเฮาสิเอิ้นนกนกที่สานไฟเด้อครับพี่น้อง ตัวน้อย ดำๆ กันโน่นนี่ห้องลุกขึ้นรถ
อันจ้อแจ้จ้อแจ้มเต่าน่ะ
แม่น แต่ว่าห้างเพิ่นนี่สมาเฮ็ดงามแต่เบิ่น มันสิห้อง จูแป๊ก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 ยามมื้อเช้า เต้น้อยหางมันบาน นกขวาดก็จะสิคิดว่าสิเฮ็ดงามซ้ำเพิ่น นกขวาดก็งามอยู่ แต่ว่านกนี่งามกว่า หางกี่ลายหลายคือหางนกเขาเด้อครับพี่น้อง <laughs> ที่ไรที่สองคือหางนกขดปวด ไม่มีตัวใดหญ้ามีตัวใดปุ่มไปใส่เมื่อคือกันกับหางหนู อืม ไปหอนออกกัน บ้านเฮาก็เอิ้นว่าไปก้นหัวต้นหมาไม่เฮ็ดก็เสียบแน่หันว่าเด้นี่ละตัวเสียบเลยล่ะครับพี่น้องซุมื้อนี้ แต่ว่าคนบอกคือบ่เฮ็ดเบิดซุมื้อเนาะ
อ้าว มีแต่ซื้อเอาแหมพ่อใหญ่
เขาเจ้าซื้อเอาหมู่เฮ็ดขายก็เฮ็ดเขาเจ้าก็ต้อง ต้องผ่านตัวนี้ซะเกินดิ แม่นสิว่าจังไดก็สั่งก็ต้องใส่ตัวนี้ล่ะ
ค่ะ
น้อยแต่ก่อนพ่อแม่เขาเจ้ามาป่นนี่เขาเจ้าไปแช่น้ำไว้บัก โดนพุ่นเด้
อืม ฟักแล้วก็ ใส่เอาน้ำข้าวมาใส่
มันจังได๋ใส่บุ มันก็ไปตำใส่กันนะ
ใส่น้ำข้าวมา บ่ได้ไปแช่โดน ปลากะแยงเด้อดาบจิ๋ว แต่ว่าอย่าฟ้าวมา เดี๋ยวนี้ยากคัก ยากนำน้ำนำข้าว ทางบ่อยากฝนดีบ่บุดาบจิ๋วเอ้ยบ้าน เราล่ะตกบักคักบ้านหมู่แม่
คิดว่าดีคือกันล่ะ
อืม พ่อน้อยว่าบ้านเลาบ่ตกจั่งซี้เดะมื้อนั้นบ่ตกเดะ มื้อบ้านเราตกเบิดคืนน่ะ
อืม บ่มันจะนายแต่
ก็แล้วโอ๊ย ปีน้ำมันขึ้นล่ะ เพิ่นน่ะเบิ่งข่าวว่าน้ำท่วมสารคามป๊าดพะนะ ท่วมในเมืองสารคามแหมดังบักคักเดะพ่อใหญ่ท่วมบักคักอีหลีเดะ
ท่วมถ้าเป็นอะไรยังท่วมเด้ไหลบ่ทัน
บ่ มันท่วมคักอีหลีปีนี้ เที่ยมันท่วมมาฮอด อั่น หม้องเราไปซื้อเครื่องตัดหญ้า ท่วมมาเบิดพ่อใหญ่ปึงว่า
โอ้ยก็หอมน้ำคักน้ำเงินเนาะ
ใน ม.ใหม่ อั่น จนได้ประกาศอยู่แล้วพวกเฮ็ดงานบ่ นักเรียนได้หยุดเบิด ท่วมคักหลาย บ่แม่นแต่หยุดแต่นักเรียนพวกพนักงาน
โอ้ทางนั้นเขาเจ้าก็เฮ็ดนาคือกันนี่เขาเจ้าสิได้เข้าบ่ล่ะหึสิบ่คืนกับเฮาติหึ
นี่คือกัน คืออันนี้เหรอ แต่มันก็บกหั้นล่ะของเพิ่นน่ะมันท่วมแต่มื้อนั้นซื่อซื่อ น้ำมันระบายบ่ทัน
บกเพิ่นเตียงโตเด้บาดนี่ <coughs> เอ้า เตียงมาแล้วเด้อครับพวกผมอยู่ใต้รับบ่ดอก สำหรับก็ถามข้าวเฮาตัวน้ำชัยภูมิ
เอฟ ซี ไปถามข่าวไปความเรื่องว่าน้ำท่วมสารคามคักแท้แล้วเจ้าเป็นจั่งใดพะนะ <laughs>
ท่วมมือกันแหละครับมันนี่ก็ไปใส่ดังอยู่หม่องน้ำท่วมนั่นนี่ก็ได้ <coughs> ท่วมก็ตามมันเถอะน้ำก็ได้ ท่วมก็ท่วมแต่น้ำดอก น้ำบกน้ำใจเฮาบ่ท่วมดอก มีปูปลาน้ำน้ำก็ ไปมาหาสู่กันก็อยู่กับกินอยู่ซานี่แหละมันโน่ก็ได้ อืมมันไปธรรมชาติบอกบ่ได้ดอก ท่วมก็ว่ามันท่วมแต่ตัวผู้เดียวบาด อื่นก็ท่วมคือกัน น้ำท่วมซุมื้อก็ใครกว่าตะกี้อยู่ดิ มันมีมาม่าอยู่ได้กินอยู่ดิ
<laughs>
<laughs> แต่ก่อนบ่มีดิ
มา มาม่ากับปลากระป๋อง <chuckles> มี
อืม แต่ก่อนมาม่าบ่เคยเห็นเด้อ
อืม
เห็นแต่ปลากระป๋องป้องเปียๆนั่นแต่ว่าแซ่บแซ่บ มาม่าบ่เห็นแก้ว
แต่กี้ปองโกมีปองเปๆใหญ่ๆเนาะ
เออเปียๆปลาตัวที่เขียวยาวๆนั่นล่ะปลาทูใหญ่นั่นล่ะ โอ้ย <coughs> ว่านี่เลี้ยงหมดป๋อง ป๋องเปียๆหรือว่าป๋องกลมจังซี่หรอก
กับอันอิหยังก็ผักกาดดอก
อืม ก็ท่วมคักเลยหายซะก่อนก็ได้ บ่แม่นท่วมส่ำใดส่ำหนึ่งเด้ครับพี่น้องท่วมแบบว่า ผมแต่น้อยเท่าใหญ่ จนฮอดเป็นบ่าวยามมันบ่ทันเซาท่วมอยู่เนาะนาเนาะ ป๊าดเด้ อย่างออกไปนาเขาเจ้าจนว่าโอ้ ปู่เราของว่าดอกนาสูนี่อยากกินเที่ยวกูก็บ่แลกเด้อน้ำท่วมปานนี้พะนะเจ็บใจมาแต่พุ่น
พศยี่สิบเอ็ดก็ได้ย้ายขึ้นมาอยู่พี้ล่ะพี่น้องแม่ทองมีสวนอยู่นี่ได้ย้ายขึ้นมาพี่น้องก็ได้เอางัวเอาควายขึ้นมาอยู่นำ
มันท่วมหมดเด้อ เยี่ยม งีบสองงีบสามมันยังเอาอีกอยู่ดิรวมอ่ะ หลายคือเขาวันเถอะ แต่ก่อนคนบ่มีด่างใส่เนาะพอมีด่างไปใส่ ด่างบ่มันด่างสิหรอก ด่างเอ็น เอ็นมันยังแข็ง โอ้ยผู้หนึ่งใส่อยู่ทางหนึ่งผู้หนึ่งกู้ซ้ำก้นมานี่แม่ ลักด่างอันนี้ที่ก่อนน่ะมันบ่มีเงินซื้อด่างเนาะ ไอ้ว่าปลานี่
ดึงกันข้างยางข้างยางแล้วแต่
หรือว่าปลาดุกนี่ติด แทบทุกตา ผู้สวนตึกลงไปเดียวเนาะตึกแหเนาะ ตึกตึกตัว ได้ปลาดุกกระสังหนึ่งมาเต็มพอรอดเลยเที่ยวเดียวเท่านี้ โดนตือปลาสมาตาย คิดว่ามันเป็นสติพุ่นดิ ปลานี่ตายคนบ่อยจักมัน มีแต่ตัวใหญ่ตายน้ำฟังหวยน้ำบกนะ พากันไปหาผมไม่เห็ดปลาแดกนะ
ปลา นั่นก็ปลา ปลากุ่ม
ปลากลุ่มไข่คักคัก
ปลานี่มันมันเด้อพี่น้องปลากุ่มปิ้งก็แซ่บ
ปลากลุ่มบอด
มันก็เขียแกงหางคือเพิ่นว่าบ่พี่น้อง
หอย มันก็เฮ็ด ซ้ำพอซ้ำอยู่ซ้ำกินนี่ละ ทำไมซ้ำหนึ่งก็ตอมแซมไป บ่ละฮอด
เอาไปไงเนาะ
หน้าปงหน้าปังหมดจังเฮ็ดน้ำเพิ่นโลละสองบาทสามบาทก็เฮ็ดน้ำเพิ่นไปนั่นละ
<laughs> โอ้ผู้นาหลายก็ลงทุนหลายเด้อพี่น้อง
โอ้หลายหลายหลายปุ๋ยแพง
แต่นาน้อยก็ส่ำนี้ล่ะนาหลายผู้ลางคนบ่ได้ฮอดทุน
เอาครับพี่น้องมื้อนี้เฮาก็กินข้าวกินน้ำอิ่มแล้ว สิไปจังใดต้องใดก็จัง ก็ติดตามกันเทื่อนึงเด้อครับสำหรับคลิปนี้ทิ้งท้ายมากันเฮาก็สิกล่าวคำว่าสวัสดีจากพี่จากน้องกันเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ